ทั้งขี้เมาทั้งโรคจิตพ่อของเพื่อนน่ากลัวชะมัด สวัสดีค่ะ เราชื่อคาโนะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน ในวันนี้เราได้เดินทางมาในเมืองโตเกียวมาเยี่ยมเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนานมาก หลังจากเรียนจบมหาลัยก็เพิ่งได้เจอกันวันนี้แหละค่ะ เราตั้งใจจะมาค้างที่บ้านเพื่อนสักสองสามวันค่อยกลับ ไม่คิดเลยนะคะว่าเรื่องราวนี้จะเกิดขึ้น พอมาถึงก็ได้เจอกับพ่อของเพื่อนค่ะ ที่เป็นตาแก่ขี้เมาคนนี้ สวัสดีค่ะคุณพ่อ ขอรบกวนมาค้างที่นี่สักสองสามคืนนะคะ
รบกวนอะไรล่ะหนู พักได้ตามสบายเลยนะ
ถึงพ่อของเพื่อนแกจะดูขี้เมาหน่อย แต่แกก็น่าจะใจดี ซึ่งสาเหตุที่แกเป็นสภาพแบบนี้ก็เพราะว่าหลังจากแม่ของเพื่อนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ พ่อของเธอก็ดื่มเหล้าเมาทุกวันตั้งแต่นั้นมา ตอนแรกเราก็สงสารนะคะ แกคงจะเหงามาก แต่ตอนนี้กลับรู้สึกกลัว ในขณะที่เรากำลังลงมาดื่มน้ำในห้องครัวในช่วงดึก เราก็เจอพ่อของเพื่อน แกกำลังดมกางเกงในของเราอยู่ อย่างหื่นเลยอะจนมันทำให้เรื่องที่เราเจอมันเป็นภาพติดตาจนนอนไม่หลับเลยค่ะ น่ากลัวชะมัด ในตอนนี้เพื่อนของเราก็หลับไปแล้ว แต่เราอะยังไม่หลับ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ พ่อของเพื่อนกำลังลวนลามลูกสาวตัวเอง แล้วต่อมาแกก็ได้มาลวนลามเราต่อค่ะ ฉันเองพยายามแกล้งหลับ แต่ก็ไม่รอด
ฉันรู้นะว่าเธอแกล้งหลับ ยังไงก็โดนอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก
พอตื่นเช้ามาเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้น มันก็มีคำถามเต็มหัวไปหมด ฉันเองก็ได้คิดในใจ เธอจะรู้หรือเปล่านะ ว่าเธอโดนพ่อแท้ๆแอบลักกลับเรื่อยมา เอายังไงดีจะบอกเพื่อนดีหรือเปล่านะ แถมคืนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเราเองจะรอดหรือเปล่า พอพูดยังไม่ทันขาดคำก็โดนอีกแล้ว พ่อของเพื่อนได้เอายาปลุกเซ็กมาให้เรากิน หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่โดนอือมือมาอา ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ที่เราติดใจพ่อของเพื่อนอยู่ เป็นเพราะว่ายานั่น หรือเป็นเพราะว่าแกเด็ดกันแน่ ปกติเราเองอ่ะ ไม่ค่อยชอบคนขี้เมาหรอกนะ แต่ถ้าเป็นลุงคนนี้แล้วก็อย่างชอบเลยอ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องราวนี้เนื้อหาสั้นแต่ตื่นเต้นดีนะคะ ใครชอบแนวนี้รหัสท้ายคลิปนะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แอท OVR เจ็ดเจ็ดเจ็ด